โอ้นั่นโอ้ <laughs> ฝูงนี่ มันมัน แก โอ้ ยกแถวยกแถวขนมเจ้า มันหน่อยโอ้ยบางดีนะ นี่ <laughs> มันมันมัน เจ้านี่เจ้าโอ้ยฝูงนี่มึงปิด ปิดคลิปไปแล้วอ่ะ เยอะมากๆดู โลหนึ่งได้เจ้านี่ <laughs> ดูโอ้เสียดายอ่ะ ปิดคลิปไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หนึ่งปามาอัปเดตสถานการณ์น้ำมะ หลังฝนตกนะเจ้าเนาะ น้ำขึ้นเจ้านี่ แถวบ้านหญิงหนึ่งฝนมาตกเยอะตัวใดเจ้าแต่ว่าน้ำน่าจะมาจากตังบนเนาะตังแม่สายแม่จันตอนนี้น้ำขึ้น นี่เนาะท่วมเกาะนี่แล้วเจ้านี่ ที่เห็นต้นไม้นี่ก็คือ ตัวเกาะมันตั้งแต่นี่ท่วมหมดแล้วเจ้า นี่เนาะ น้ำเยอะขึ้น เมื่อวานหญิงหนึ่งมาลอง พอมีป่าอยู่เจ้าแต่น้ำค่อนข้างใสเนาะ แค่เจ้าบอกอู้เยอะเดี๋ยวยกตาแหลกให้ดูเลย วันนี้จะปอมวนปอหมานก็ โอ้ยจะดีเหรอคะ ใสสะอาด เมื่อวานหญิงหนึ่งใจแปดศอกมาลองยกพอเนาะ พอได้อยู่เจ้าวันนี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดศอกละ โอเคบอกอู้เยอะลองรุ่นด้วยกันสักกำเนาะ จะเพื่อจะม่วนจะมานเจ้า กล้องค่อนข้างเบลอเล็กหน่อยเนาะหญิงหนึ่งดูแล้ว สืบผลมาจากซื้อฟิล์มพิษเจ้า ฟิล์มกระจกพิษ มันพิษเลนส์กล้องเนี่ยคือมัวมันบัดมันไอมันบัดตัดขอบ อ่าตรงเลนส์เนาะ โอ้ยนั่นไงสองตัว ฟิวไปไกล ได้สองเซนเจ้า เอาสไปเจ้านี่ แปดศอกก็เอามาอยู่นะ มันมัน นี่จะได้หลอกสอง โอ้ย มันมันตกไปเนี่ย ปวดโดนกล้องนี่เจ้านี่ มาอภัยตัว วันนี้บรรยากาศก็ยังดูบดบดมืดมืด แต่เป็นมังเสือเจ้า เดี๋ยวหญิงหนึ่งจะข้ามไปยกต่างของเจ้านี่ นี่ทดลองดูก่อนเผื่อป่าเลาะหิม ปลาจะไกลหนึ่งตัว จำถ้าแบบพอเจ็บเจ้านี่สงสัยจะได้เอาแปดศอกมาใจยังเขาละ ไปมันก็ เวลาไปยืนตรงกลางมันจะมาตั้งหิมเจ้า เวลาอยู่หิมมันก็ไปตรงกลาง โอ้ ฝาจนขาจำหลอดปืนเจ้าเนี่ยมันวางมาแกบเนาะ ฝาจนจำเจ้า โอ้ ฝาห้าวเจ้านี่ เลาะหิมจะอีเป็นฝาห้าว ฝาห้าว หรือบางคนห้องป่าตกโตอีเจ้านี่ อุ้ย นี่นะ ปากมันจะกว้าง ประมาณ โอ้ยยังลืมถุงมือ เดินเอาถุง ห้าวแล้ว เจ้าปลาห้าวคือปลาที่ปากมันกว้างๆ สวย สวยตัวแรกเจ้า โอ้ย ง่ายโมงเจ้า ใช่ ยังไม่ได้สักฝูงกันนะเจ้าเนาะ ปลาปีกเหลือง หรือบางคนจะห้องตะเพียนทรายกระใจนี่ก็ มีปลาหลังน้ำ <laughs> ได้แล้ว โอ้ยพอดีสายเข้า เจ้าหมูเจ้าจุ้มที่เสาะป่ากันเนาะ โทรมา ลิงกำลังได้ป่าหนึ่งฝูง สร้อย ต้องรอมันมึนจะได้เห็นฝูงก็นี่แต่ก็ยังดี เงียบเงียบยองพระเจ้าพอมีอยู่ โอ้นั่นโอ้ ฝูงนี่ มันมัน แก่ โอ้ ยกแถวยกแถวขึ้นมาเจ้า เอองานหน่อยเออเออวางดีนะ นี่ <laughs> มันมันมัน เมินมาให้ฝูงให้อีกก็ยังดีนะเจ้าเนาะ นึกว่าจะไม่ได้ป่าเจ้านี่ ยกแซวยกแซวเป็น กำเนาะ โอ้ดีใจได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูเจ้า โอ้ผมหันเนาะ โอ้ย บักเข้า ตาออกเข้ามาจำ ยิ้มหน่อย ปล่อยมันใหญ่ไปก่อน ป่านี้น้อย โอ้ช็อตนี่ ปรากฏเจ้า เดี๋ยวถ่ายสักกำ เดี๋ยวเด้อ เจ้านี่เจ้าโอ้ย ไปถ่ายสักกำ เอานอนด้วย ใหญ่เจ้า จะบูเลย โอ้ยโอ้ย จ้า เจ็ดศอกนี่ป่ามันแข็งกว่าแปดศอกเลยเจ้าหญิงเคยใจ แปดศอกแต่ว่านี่โอ้กว้างจะพออิดเจ้านี่ นี่มันมันมันช็อตเด็ด ใจแปดศอก มันกว้างจริงเจ้าแต่ว่า ป่ามันอ่อนอ่ะ มันดิ้นน้ำอาจจะย่างป่ามาเข้าจำก็ได้เนาะ เข้าไปยกน้ำลึกๆแล้ว ป่ามันอ่อนไปหน่อย เออมันไหนจะหาเหนือปูนใช่ไหม ค่อยๆเงียบถึงยกแล้วเนาะ นี่ ที่ใหญ่ก็พอ ใช่นี่โอเคเลยเข้าจำนี่ ม่วนขนาด เจ้า ตอนแรกยกฟังปุ้นเนาะ ป่าตึ้งมาเข้าเจ้านี่ พอมายืนยกฟังนี่ป่าก็ออกฟังปุ้น นั่นน่ะน่ะน่ะดู ปลาตัวใหญ่นะเนี่ย เออ นั่นไงหนึ่งตัว <laughs> ยกมือเดียวพอ นี่เจ้า เจ้าสำหรับบรรยากาศวันนี้ยังขอเก็บให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ เนื่องจากว่า ตั้งหน้าตั้งตาชอบป่าขายกันคนเจ้านี่เดี๋ยวค่อยๆเงียบซุ่มยกไปเนาะ มันป่าบ่ค่อยเข้าบ่อยแต่ก็ พอมีฝูงฮื้อได้รุ่นอยู่เจ้า ถือว่าม่วนสำหรับหญิงหนึ่งอยู่เนาะ ถ้าใครชอบวิถีชีวิตบ้านๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หญิงหนึ่งด้วยเจ้า เอาไว้โอกาสหน้าหญิงหนึ่งจะมาเก็บบรรยากาศให้ดูใหม่เนาะ แค่เจ้าเดี๋ยวหญิงหนึ่งยกตรงให้ ดีๆนะ เออสักตัว ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้า ถ้าบ่พลาดจะสรุปผลงานให้ดูเนาะ ขอตั้งหน้าตั้งตาเซาะป่าขายก่อนเจ้า โอ้ยเจ้านี่เจ้า โอ้ยฝูงนี่มึงปิด ปิดคลิปไปแล้วอ่ะ เยอะมากๆดู โลหนึ่งได้เจ้านี่ <laughs> ดูโอ้เสียดายอ่ะ ปิดคลิปไปแล้วเจ้า หลังจากปิดคลิปก็ไม่ได้ไฟได้ป่าเลยเนาะ ฝูงนี่มาหลงมาจะได้บูเจ้านี่ โอ้ย เจ้า หนึ่งกิโลได้เจ้านี่ โอ้ยมันมันมัน โอ้ยมาได้จะได้บูเนาะแตกสนๆ ขาโดดออกได้เป็นเกิงเจ้านี่ถุงใหญ่ขนาดเลย ซ้ำไหม สามสักล็อตเตอร์ ถุงใหญ่ขนาด เจ้าสรุปผลงานของหญิงหนึ่งวันนี้ หมวนอยู่นะเจ้าเนาะ นี่ ปลาสร้อยไส้งามนะเจ้านี่ นี่เนาะ สรุปผลงานปอหม่อนมกปอหมานอยู่เจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า